เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ บริการตรวจเชิงรุกนะคะ หรือว่าตรวจแบบเร็วนะคะ โดยใช้เครื่องตรวจนะคะ ATK นะคะ ก็ตรวจนะคะเพื่อหาแล้วก็คัดกรองนะคะ เชื้อไวรัสนะคะ เป็นการบริการฟรีนะคะ จากทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ โดยนะคะเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็คุณหมอนะคะนำทีมนะคะมาตรวจให้ทุกท่านถึงบ้านเลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในซอยแสงอนุสรณ์นะคะ สามารถนะคะเรียกพวกเรานะคะ แจ้งความจำนงหน้าบ้านได้เลยนะคะ เราบริการทุกท่านนะคะถึงหน้าบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Hatyaicity Channel นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ 20 สิงหาคม 2564 ค่ะณตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงบริเวณซอยแสงอนุสรณ์ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ โดยท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะพลตำรวจโทสาครทองมุณีค่ะ ได้มีให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ค่ะ เจ้าหน้าที่จากสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ เจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองยุทธศาสตร์และงบประมาณนะคะ มานะคะทำการตรวจเชิงรุกเพื่อหาเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ถึงหน้าประตูบ้านนะคะของชาวนะคะ ซอยแสงอนุสรณ์ค่ะ โดยการใช้ชุดตรวจแบบเร็วนะคะ หรือว่าชุดตรวจ ATK นั่นเองค่ะ